好选手的，然后他的本地是处女族。
ขอเคลียร์พื้นที่นะครับเพราะว่าบัวขาวจะกระโดดลงจากช้างครับ
ในการจัดการต้อนรับและเลี้ยงอาหารช้างในปีนี้เรามีกิจกรรมที่หลากหลายมีความยิ่งใหญ่จริงๆค่ะ
เสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ 接下来的表演呢，就是从啊、呃、由国修先生来主演，就是。
ในวัฒนธรรมอันทรงคุณค่ายิ่งนั้นนะครับก็คือศิลปะการต่อสู้ ที่เรียกว่าศิลปะวัฒนธรรมมวยไทย อันเป็นที่ยอมรับว่าเป็นศิลปะการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ และดีที่สุด ศิลปะวัฒนธรรมมวยไทยณดินแดนสุรินทร์แห่งนี้ ได้รับการสืบสานถ่ายทอดจากบรรพบุรุษมาจนถึงปัจจุบันและนักชกผู้สร้างชื่อเสียงโด่งดังที่สุดให้กับประเทศไทยเป็นที่รู้จักของคนทั้งโลกคือบัวขาวบัญชาเมฆ ไทย และของคนทั้งโลกจึงควรเป็นศูนย์กลางแห่งมวยไทยในโอกาสต่อไปนะครับ และสิ่งที่น่าศรีนรงค์จางวาง นะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ
อ่อนช้อยสวยงามสง่างามมากๆค่ะนี่คือ ศิลปะแม่ไม้มวยไทยที่เป็นมรดกอันล้ำค่าของ ประเทศไทยของเรานะคะมีชื่อเสียงไปทั่วโลกนะคะ มีนักเอ่อเรียกว่าเป็นชาวต่างชาตินะคะมาเรียนสนใจเรียนศิลปะแม่ไม้มวยไทยที่ประเทศไทยโดยเฉพาะยิ่งครูมวยไทยอย่างบัวขาวบัญชาเมฆก็มีลูกศิษย์ทั่วทั้งโลกเลยก็ว่าได้ค่ะ
แล้วก็ชุดนี้การรำชุดนี้เมื่อการประชุมเอเปกกับเปิดงานเอเปกที่ผ่านมาบัวขาวดูครับ
ลูกหลานของเราชาวสุรินทร์
มองดู
ลูกหลานของพระยาสุรินทร์ภักดีศรีนรงค์จางวางค่ะ
หยิบธนูแล้วหยิบศรเข้ามาแล้ว หยิบศรได้ตั้งท่าจะยิงไป ถูกไหมโอ้พลาดครับพลาดพลาด เอาไหม เฉียวเฉียวเอาไหม
พอหกหัวแสดงว่าโดนแล้วโดนแล้ว
โอ้โดนแล้วโป๊กเดียวจบเลย
ค่ะ
อ่า
โป้งเดียวโป้งเดียวเลยค่ะ
ขอบคุณครับ ปรบมือครับ
ร้อยโทสมบัติบัญชาเมฆหรือคุณบัวขาวบัญชาเมฆค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับความยิ่งใหญ่ของแม่ไม้มวยไทยของสุรินทร์เราค่ะ Thank you บัวขาวบัญชาเมฆ